สำหรับมิวความสวยหมายถึงชีวิตค่ะ
สำหรับร็อกความสวยไม่ใช่เรื่องของภายนอก แต่เป็นเรื่องของจิตใจ
ความสวยสำหรับหมอเป็นเหมือนงานศิลปะ คือนอกเหนือจากเรื่องความสวยงามแล้วเนี่ย มันยังช่วยจรรโลงใจ ช่วยเยียวยาจิตใจของคนให้รู้สึกดีขึ้นด้วย
คือมันสำคัญกับการมีชีวิตอยู่จริงๆ เป็นมากกว่าเรื่องรูปลักษณ์ภายนอก เพราะมันคือการดูแลสุขภาพ ดูแลชีวิตดีๆวันนี้ให้ยังดีต่อไปในวันข้างหน้า และจะให้เป็นแบบนั้นได้ มิวเชื่อว่ามันต้องดูแลจากภายในค่ะ ดูแลให้ลึกถึงระดับเซลล์กันเลย คือป้องกันไม่ให้เกิดการผิดปกติ จนแสดงออกไปภายนอกให้เห็น แล้วค่อยมารักษา
มันคือการศัลยกรรมตกแต่งจิตใจ ผ่าเอาความหม่นหมองในใจออกไป แล้วเสริมความมั่นใจที่เราไม่เคยรู้สึกว่าเคยมีมันมาก่อนในชีวิตค่ะ มันทำให้เรารู้สึกมีความกล้าในการใช้ชีวิต กล้าที่จะมีตัวตนมีจุดยืน
สำหรับผมอะสวยมันคือต้องพอดี คือมันพอดีกับหน้าของคนคนนั้นเมื่ออยู่บนหน้าเขาแล้วทำให้หน้าเขาสวยสุด มันขับความเป็นตัวเขาออกมาแล้วทำให้เขาสวยที่สุด โดดเด่นที่สุด ในอีกมุมหนึ่งสิ่งที่หมอทำก็เหมือนงานศิลปะนี่แหละ ไม่ใช่ว่าเราจะทำแบบเดียวกันเหมือนกันในแต่ละราย แต่เราจะต้องออกแบบสำหรับแต่ละรายโดยเฉพาะต้องทำความเข้าใจกับสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ เราจึงทุ่มเทพยายามให้ทุกเคสออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด
ความสวยไม่ใช่แค่ทำให้ดูดี แต่ทำให้ชีวิตในวันต่อๆไปดีขึ้นด้วย
ก็ความสวยคือชีวิตไงคะ มิวอยากมีชีวิตที่สวยๆไปตลอดค่ะ
และการที่ได้มีโอกาสช่วยชีวิตเขาดีขึ้นนี่แหละ คือเหตุผลที่ทำให้หมอรักในสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้ เพราะเรารู้ดีว่าสิ่งที่เราทำมันส่งผลกับความรู้สึก มีคุณค่าที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขา
เรามั่นใจโรงพยาบาลวันสิริค่ะ
Your look, your future.